สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับมันจะพามาชมปืนยิงปลาทรงกำคอไม้ป่านะครับ ตัวนี้ ราคานะครับ 1,690 บาทนะครับจะส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ เป็นระบบไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับ ระบบไกรับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ นี่ครับ มีรับประกันเคลมให้ฟรีเปลี่ยนให้ฟรีเลยนะครับ ถ้ามีปัญหาได้นะครับ ตัวนี้ระบบไกผมออกแบบมาดีล็อกตำแหน่งล็อกแน่นหนานะครับ ไม่สึกหรอง่ายนะครับ ผมเลยกล้ารับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ ระบบไกนะครับ ห้ามแกะห้ามแงะห้ามแคะนะครับ ห้ามให้มีรอยบุบรอยเจียรอยอันนี้นะครับ ส่งกลับมาเราเปลี่ยนให้ฟรีเลยนะครับ ถ้ามันมีปัญหานะครับ ใช้ไปยาวๆเลยนะครับ 10-20 ปีไม่ต้องกลัวนะครับ ผมรับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานเลยครับ ปีกค้างคาวสแตนเลสนะครับ ราง K1 นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวความแม่นยำแล้วก็การทดสอบชุดรางนะครับ ผมจะแปะวิดีโอไว้ท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูกันท้ายคลิปนะครับ ราคานะครับ 1,690 บาท นะครับ จะส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็จะมีลูกดอก1ลูก ยาง1ชุดนะครับ ท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์อีก1ชุดนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ลูกดอกยาง ท่อ นะครับ สามารถสั่งเพิ่มได้นะครับ สั่งซื้อเพิ่มได้นะครับ พวกนี้นะครับ อุปกรณ์พวกนี้นะครับ สั่งซื้อเพิ่มได้ ลูกดอกยางท่อ PE เนี่ยมีจำหน่ายนะครับ เพิ่มนะครับ ส่วนที่ให้ไปพร้อมตัวปืนก็จะมีไปให้อย่างละ1นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ มีลูกดอก1ลูกยาง นะครับ แล้วก็ท่อนะครับ ฝากช่องทางการติดต่อนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0972688650 ตามนี้นะครับ ติดต่อสั่งซื้อสินค้าได้2ช่องทางนี้นะครับ ทางร้านมีสินค้าหลายแบบนะครับ หลายราคานะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้ราคา 1,690 บาท จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่ครับ ให้ดูเนื้อไม้นะครับ สวยๆนะครับ โอเคครับ ไปดูคลิปวิดีโอการทดสอบความแม่นยำกันครับ
ในรางทั่วไปที่เชือกวิ่งอยู่ข้างนอกแบบนี้นะครับ หลายๆท่านก็คงจะเคยเจอนะครับ ปัญหาเวลายิงออกไปแล้วลูกดอกขาดทิ้งนะครับ ทั้งๆที่เราเช็คดูแล้วว่าพันท่อดีนะครับ สายไม่ติดไม่ขัดนะครับ เชือกไม่มีที่ติดนะครับ เวลายิงออกไปลูกดอกก็ยังขาดทิ้งอยู่ดีนะครับ ปัญหาก็คือนะครับ เวลาเรายิงออกมานะครับ ลูกดอกถึงตำแหน่งตรงนี้นะครับ มันจะมีตำแหน่งที่เชือกมันหย่อนนะครับ แล้วเชือกที่หย่อนเนี่ยครับ มันอาจจะเข้าไปพันกับยางนะครับ ไปพันไปม้วนเข้าเราไม่รู้นะครับ ว่ามันจะพันท่าไหนนี่ผมพันให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ แรงสะท้านแรงดีดของยางมันจะทำให้เชือกกระเด็นขึ้นมาพันนะครับ แล้วลูกดอกก็จะวิ่งออกมานะครับพอวิ่งมาพ้นปลายรางนะครับ มันก็จะกระชากยางตามออกมาแบบนี้นะครับ นี่ครับ ดึงยางตามออกมานะครับ แล้วก็ยางก็อาจจะกระชากลูกดอกกลับไปได้นะครับ ถ้าเชือกไม่ขาดทิ้งนะครับนะครับ ถ้าเชือกมันเล็กนะครับ มันก็อาจจะขาดทิ้งนะครับ ในกรณีแบบนี้มันเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆนะครับ ผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นตลอดนะครับ แต่ว่ามันมีเหตุการณ์ที่มันลูกดอกขาดทิ้งอยู่บ่อยๆนะครับ หลายๆท่านก็คงจะเคยเจอนะครับ ส่วนรางตัวนี้นะครับ มันจะมีรูรับเชือกด้านล่างนะครับ ลูกดอกจะวิ่งอยู่ข้างบนนะครับ เชือกเข้าไปอยู่ในรูใต้ลูกดอกนะครับ ตรงนี้นะครับ เราขุดรูไว้นะครับร่องข้างบนจะเป็นร่องลูกดอกนะครับ แล้วก็เชือกมันจะวิ่งมาตามร่องนะครับ นี่ครับ เชือกมันก็จะอยู่ใต้ลูกดอกนะครับ เวลาที่เรายิงออกไปนะครับ เชือกมันก็จะค่อยๆคลายตัวออกไปตามนะครับ มันจะวิ่งอยู่ในร่องตลอดนะครับ เชือกมันจะออกไปทางปลายนะครับ มันจะไม่ขึ้นมาพันกับยางนะครับ จึงทำให้มีความปลอดภัยนะครับ ลูกดอกไม่ดีดกลับมาแน่นอน 100% ครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ
ครับวันนี้จะพามาทดสอบความแม่นยำของ ปืนยิงปลา รุ่นไม้ป่านะครับ ตัวนี้ราคา 1,690 บาทนะครับ ประกบคู่ชุดราง K1 นะครับ ปีกค้างคาวสแตนเลสนะครับ ไกกล่อง Easy Lock นะครับสแตนเลสครับ 1,690 บาทก็ได้ลูกดอก 1 ลูกนะครับ ยาง 1 ชุด ท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์1ชุดแบบนี้นะครับ ครบชุดพร้อมยิงนะครับ 1,690 บาทนะครับนี่ครับ เป้าที่ใช้ทดสอบนะครับ ผมจะเล็งใส่ตรงกลางๆตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีรอยอยู่นะครับ รอยตรงนี้จะอยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะขึ้นบนลงล่างหรือเปล่า หรือว่าจะออกซ้ายออกขวานะครับ เดี๋ยวต้องดูตัวนี้เป็นหลักนะครับ ดูรอยเก่านะครับ เป้า ระยะที่จะยิงก็ประมาณ 10 เมตรนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูการทดสอบกันครับ คลิปทดสอบชุดราง K1 เนี่ยก็มีเยอะแล้วนะครับ แต่ผมก็อยากเอารุ่นนี้มาทดสอบนะครับ มันก็ไม่ต่างกันนะครับ ความแม่นยำของรางนะครับ แต่ละรุ่นนะครับ มันเป็นราง K1 เหมือนกันนะครับ ไปใส่กับกำคอใส่กับมือสอดอะไรก็ช่างนะครับ มันไม่เกี่ยวนะครับ มันขึ้นอยู่ที่รางนะครับ ความแม่นยำนะครับ พันท้ายเป็นส่วนหนึ่งนะครับ มาดูการทดสอบครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่ามันจะโดนกลางไหมนะครับ หรือว่าไปโดนยังไงนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับมือเราด้วยนะครับ เวลาเรายิง ประมาณนี้ ก็เนี่ยครับ ผมตั้งไว้ประมาณนี้นะครับนี่ครับ ตัวนี้อยู่ข้างบนนะครับ ผมเล็งใส่ตรงนี้นะครับ นี่ครับเล็งใส่ตรงนี้นะครับ นี่ครับถือว่าแม่นยำนะครับ ถ้าเป็นปลาเนี่ยก็ประมาณนี้มันยังไงมันก็โดนอยู่แล้วนะครับ เนี่ย ตัวนี้มันอยู่ข้างบนนะครับ แบบนี้นะครับ ผมเล็งใส่ตรงนี้มันก็กินข้างมานิดนึงนะครับ มันอยู่ที่มือเราด้วยครับ นะครับ ครับ 1,690 บาทจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับ